ใครเบื่อกับการท่องเน็ตแล้วมี background เดิมๆในแอปบ้าง ถ้าคุณเบื่อคุณมาถูกคลิปเลยนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยน background ในแอป Safari ของ iOS 15 นะครับ ไปดูกันเลย สำหรับใครที่อัปเดต iOS 15 แล้วเนี่ย ก็ไปทำกันได้เลยครับ เปิดแอป Safari ขึ้นมาเลยนะ เข้ามาแล้วก็ต้องเปิดแท็บใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ กดแก้ไข เลือกภาพพื้นหลังตามต้องการได้เลยนะครับ เขาก็จะมีอยู่ หรือเราจะอัพภาพในอัลบั้มเราก็ได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ง่ายมาก ตัวอย่างก็จะโชว์ตามภาพนี้เลยนะ แถมให้สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนภาพพื้นหลังในเครื่องคุณอะไม่ว่าจะเป็น iPhone ไอแพด ให้ไปที่การตั้งค่า แตะภาพพื้นหลัง เลือกภาพพื้นหลังใหม่ได้เลยครับ จากนั้นก็เลือกรูปที่ต้องการแล้วแต่คุณเลยนะครับ ในอัลบั้มคุณนะหรือคุณจะดาวน์โหลดจาก Google ก็ได้นะ ใครที่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังจากแอป Safari เนี่ยต้องอัปเดต iOS 15 ก่อนนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว